ของพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะคะที่ไปสอบสวนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
คือกำนันนกเนี่ย ก็คือต้นเหตุของปัญหา
อืม
เรื่องจะไม่เกิดถ้ากำนันนกไม่พยักหัวว่าโอเค
เขาสั่ง
ผมเชื่อว่าสั่ง
อืม
แล้วตำรวจที่เห็น ก็ให้การไปทำนองนั้น
เล่ายังไงบ้างคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็มีจังหวะช่วงหนึ่ง ซึ่งมีการให้สัญญาณในการที่จะยิง
อืม
แต่ก็คงเป็นขอให้เป็นเรื่องของการสอบสวน
บิ๊กเต่าเผยกำนันนกส่งสัญญาณก่อนหน่องยิงตำรวจ
พยานสามสี่ปากเนี่ยซึ่งผมผมนั่งสอบอยู่
คือถามนายว่าจะยิงเลยไหม
เขาเรียกว่า ก่อนจะยิงเนี่ย ได้หันหน้ากลับมาแล้วถามว่า ลูกพี่ คือคือผมเชื่อว่าเขาก็จะไม่กล้ายิง
ค่ะ
แต่การที่ ถูกสั่งแล้ว แล้วเดินเข้ามาใกล้ตัวแล้ว ก็ยังหันหลังหันหน้ากลับไปถามว่าลูกพี่ พอถามลูกพี่ ลูกพี่ก็ยักหน้า ยักหน้าเสร็จ
อืม
ก็เดินอีกสองก้าวฟักปืนยิงตรงนั้นเลย
เป็นเรื่องใหญ่นะคะการยิงตำรวจก็ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็บอกว่าถ้าไม่มีคนสั่งแน่นอนว่าคนอย่างหน่องไม่กล้ายิงแน่นอนค่ะนี่เป็นข้อมูล
อืม ค่ะ
Exclusive จากพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะท่านเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วก็อยู่จนถึงวินาทีที่มีการวิสามัญฆาตกรรมในหน่องท่าผาค่ะก็บอกว่าตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงวันเกิดของกำนันนก ยี่สิบห้า นายเนี่ยมีพยานอย่างน้อย สามถึงสี่ ปากให้การตรงกันว่าก่อนที่ในหน่องจะลั่นไกใส่พันตำรวจตรีศิวกรหรือสารวัตรสิว มีการหันไปหาพร้อมกับเรียกนายประวินหรือว่ากำนันนกจากนั้นก็มีการส่งสัญญาณและนายหน่องก็ก่อเหตุจนสารวัตรสิวเสียชีวิตขณะเดียวกันพันตำรวจโทวสินทร์ตำรวจอีกคนก็ได้รับบาดเจ็บด้วยกันนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็บอกอีกนะคะบอกว่าจากการสอบปากคำตำรวจสารวัตรสิวที่ไปร่วมงานเลี้ยงเพราะว่ามีผู้บังคับบัญชาเนี่ยพาไปคือมีผู้กำกับคนหนึ่งเนี่ยเขาชวนสารวัตรสิวไปเพราะว่าสารวัตรสิวเพิ่งจะขึ้นเป็นสารวัตรเมื่อเดือนกุมภา
อืม ค่ะ
อยากจะพาไปรู้จักกับกำนันนกผู้มากบารมีในพื้นที่
อืมอืม
ตำรวจท่านนั้นก็เสียใจมากที่ไม่น่าจะชวนน้องไปก็บอกแบบนี้นะคะ มั่นใจว่าไม่ใช่การเรียกไปเพื่อทำร้ายหรือว่าการล่อสารวัตรสิวไปเพื่อที่จะถูกยิงแต่ว่าน่าจะเป็นการพูดจากันแล้วไม่เข้าหู
คือจังหวะนั้นเนี่ยที่ ที่มีข่าวว่า คือความเมาด้วยอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของความเมาเข้ามาเกี่ยว
อ่าใช่ ค่ะ อืมอีกประเด็นหนึ่งคือท่านบอกว่าคือการขอแล้วไม่ให้คนอย่างทางกำนันนกเนี่ยขอใครไม่เคยไม่ได้แล้วครั้งนี้พอมาขอแค่ยศของหลานซึ่งไม่ได้เลื่อนชั้นยศขึ้นด้วยนะแค่เปลี่ยนหน้างาน
อ้อ ค่ะ
พอขอไม่ให้มันก็รู้สึกว่าเสียหน้า
อ๋อ ไปเป็นเรื่องเหมือนศักดิ์ศรีอะศักดิ์ศรีของคนเป็นกำนันน่ะ
อ่า
ถูกไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ก็มองว่าเนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ค่ะแต่การที่ตำรวจเนี่ยไปสนิทสนมกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอันนี้ถึงขั้นว่ากล้าชักปืนยิงตำรวจต่อหน้าตำรวจอีก ยี่สิบ กว่าคนโดยไม่เกรงกลัวท่านก็บอกนะคะว่าจุดนี้สะท้อนว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่มีการตอบโต้กลับอย่างแน่นอน รวมถึงมองว่าหากเป็นเช่นนี้จะตีความได้ว่ามีลักษณะการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนตำรวจเนี่ยน่าจะเกรงใจกำนันหรือเปล่าเขาถึงกล้าทำขนาดนี้
อืม
คือมองว่ายิงไปก็ไม่มีใครกล้าสู้เขา มันเป็นถิ่นของเขา ขณะเดียวกันยืนยันว่าประเด็นทั้งหมดนี้จะต้องสอบสวนให้ชัดเจนค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังบอกอีกว่าวันที่ไปรดน้ำศพสารวัตรสิวตัวเขาเองบอกกับลูกน้องว่าจะคืนความเป็นธรรมให้ คือท่านเดินไปลูบหัวสารวัตรสิวนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนความเป็นธรรมให้เอง
อืม
แล้วสุดท้ายก็อยู่ในวินาทีที่สามารถวิสามัญฆาตกรรมได้ ระบุนะคะบอกว่าสารวัตรสิวเนี่ยเป็นตำรวจที่มีอนาคต แล้วก็ตอนพูดไปท่านก็น้ำตาคลอไปด้วย เอาไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติค่ะ
เรามองว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของเจ้าที่ตำรวจด้วย คุณคุณสามารถยิงผู้รับใช้กฎหมาย
ค่ะ
ที่เป็นระดับผู้กำกับนายตำรวจ หรือแม้กระทั่งชั้นประทวน
บิ๊กเต่าลั่นต้องคืนความเป็น
อืม
ยี่สิบเอ็ดคนที่นั่งอยู่ในในงานเนี่ยมีประมาณ
ธรรมให้สารวัตรศิว
สามสิบกว่าคน
ค่ะ
ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด คน
อืม
คุณสามารถที่จะสั่งคนคนหนึ่งมายิงตำรวจ ต่อหน้าตำรวจด้วยกัน ต่อหน้าประชาชนที่มาร่วมงานด้วยกันเนี่ย ภาพเห็นนี้ผมว่ามันไม่เคยมีนะ
อืม
นะ ไม่เคยมี
ค่ะ
แล้วคนที่ตายเนี่ยเป็นระดับสารวัตรที่มีอนาคต ไม่ใช่คนเลวร้ายเกเรอะไรนะ ก็เป็นนายตำรวจที่ตั้งใจทำงาน
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ย อ่า ในวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
ถ้า ค่ะ
ผมไปลูบหัวเขานะครับ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะคืนความเป็นธรรมให้
อืม
เดี๋ยวจะคืนความเป็นธรรมให้
อืม
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมกำนัน